สวัสดีครับ ครับ ผม พงษ์นะครับเจ้าของร้านไอติมพงษ์ วี ไอ พี นะครับ ที่นครสวรรค์เนี่ยนะครับผม เอ่อ วันนี้ผมตั้งใจมาซื้อยาสีฟันนะครับ อ่าไปฝากคุณแม่ เพราะว่าตั้งเพราะว่าไปคุยไว้เยอะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ใช้ของยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งซึ่ง top top ในตลาดเลย เอ่อก็ยังว่า ถูกใจแล้วนะครับ แต่บังเอิญว่าลูกน้องที่ร้านเนี่ยไปซื้อมาใช้ แล้วแนะนำ เอ่อผมก็เลยฝากเขาซื้อทั้งๆที่ผมก็รู้จักกับคุณพี่เจ้าของนี่มานานแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ไม่เปิดใจยังไม่มีโอกาสได้ใช้ลองใช้ หลังจากที่ใช้ไป กล่องแรกนะฮะ ผมบอกได้เลยว่า มันเป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆเลยครับ เพราะว่า ปกติเนี่ย ผมแปรงฟันตอนเช้าเนี่ยยังไม่ทันถึงตอนเย็นเลยครับ ขมคอแล้วครับ แต่ยาสีฟันอันเนี้ย ผมใช้ครั้งแรกผมรู้สึกประทับใจแล้ว เพราะว่ามันอยู่ได้เป็นวันเลยนะครับ ปากปากสะอาดมาก ฟันนี่โอ้โหสะอาด วันนี้มาซื้อเยอะเลยนะครับ เพราะว่าคุยกับแม่ไว้ ผม จะไปฝากคุณแม่ แล้วฝากพี่น้องด้วยสุดยอดเลยครับ ยาสีฟันบุปผาวันนะครับนะครับ ท่านไม่ต้องเชื่อผมนะครับ แต่ต้องลองด้วยตัวเองสักครั้งในชีวิตนะครับ